เอายังเดี๋ยวหวีผมก่อนเดี๋ยวหวีผมเป๋ก่อน
ไอ้พวกไอ้
โอ้โห
อ๋อ
เหมือนเหมือนถ่าย
ห่วยเอ้ยนับก่อนสิ
ดู มึง
แถวคันคลองอะมีตั้งหลายคันอ่ะสามคันสามแมคโครไอ้คันนั้น
ถ่ายตรงปุ๊ก
ที่ที่มี
อย่าถ่ายตรงปุ๊ก
อะไร
อีเตี้ย
ถ่ายเห็นหมดอะ
อีเตี้ยวิวิโก
ใครเห็นหมดเลยเหรอ
้
โอ้ยมัน
ไม่เห็นเรา
สีบอล
มืดอ่ะ มืด
บอลเทาอ่ะ
มืดอ่ะ
มันเห็นแต่หน้าอย่างนี้อ่ะ
กลิ่นวัตทุก ถังน้ำมัน
เห็นแต่หน้าออกของไอ้รันอ่ะ
กูเย็นตรงเหงื่อแห้งก็ไม่ถ่ายสัก
ของใครวะ ใครวะ ไอ้ว่ามันหลอนไหมเนี่ย
มันเบลอร์อะ
พ่อเป็นใครมันต้องมันหลัก
รันหันมางี้ดิ
ไม่มือเสียเบลอร์รูปมันไม่เบลอร์แต่หนูไม่ถ่ายตอนเสียอยู่ถ่ายใหม่
เออ ทางเนี้ยเออ
อย่าเพิ่งหยิบดิ
โอ้ เตียเป็นผีตานีไหมดำปื้อเลยเอ้ย รันนิ้วบัง
ตรงเนี้ยถ่ายตรงเนี้ยกระชัน
หัน
เอาเอาเอาตรงนี้เลยดิ
หันไปไหน เออรถใครอ่ะ
เออสามคนละ
ห่วยเอ้ยเอายังอะนับหนึ่งสองสามด้วยดิ
หัน
ตายแล
ถ่ายกล้อง้ที่ไหนหน้าแล้วโดนไม่
ว
เออ
ถ่ายเลยวะ
ไม่เฮียเขาเรียกพวกมาหรือเปล่า
รถใครน่ะเฮ้ยหนูอ่ะ
ใช่หรอ
อะ
ไม่เจ๋ง
เจ๋ง
เฮ้ยเจ๋งอ่ะ
อืม
นี่เปิด เจ๋งไหนอ่ะ
ไปดูหมาให้เขาหน่อยกันนะเดี๋ยวหมา
รัน
โอ้ยผมนี้แต่กลัวเราไปดูวะ
รถใครอ่ะ
เจ๋ง เจ๋ง
อ่ะถือ
กันใครมา
ถือ ถือ
กันใครมา
เออ อ่ะ ถือ เออ
เจ๋ง
อืมอืม
จะดูหน้าเสีย
อืม
เฮ้ยนิ่งดิ
อืม
ยังถ่ายรูปเสียอะไรก็ไม่รู้หน้าหันไปไหนก็ไม่รู้
มันไม่นิ่งอ่ะ
ถอยหลังไปหน่อยโอ้ถอยหลังไปหน่อย
ถอย ถอย
ไม่ใช่ถ่ายให้ก่อน
ดูที่ชาเจ๋งเปล่า
ใช่
ให้ตังค์มาเปล่า ยังจะ.